เอาละวันนี้ก็จะมาเปิดกาชาละ ดูกันว่าจะมีออกสักตัวไหมนะ แต่ก่อนที่เคยไลฟ์ไปแล้วก็ไปเปิดตู้เนี่ย วาร์ปทุกสิครั้งมีการันตีไอเทม4ดาวออก แต่ไม่เป็นไร มาเอาก้าวแรกสู่การวาร์ปดีกว่ามา วาร์ปภายใน50ครั้งนี่แหละ คาราล่าก็เก่งนะ อยากได้ไอ้สักตัวหนึ่งอะ ให้ 20% ปะ โอ้มี50ครั้ง ไป ลองดูสิ สีทองออกปอ แสดงว่า ยังไม่ออก ตอนนี้ก็เหลืออีก40แล้ว ว่าจะออกให้เร็วๆเนี่ยแต่คงยังไม่ออกให้อะ เดี๋ยวรอเล่นรอเก็บเพชรไปเรื่อยๆดีกว่า คงน่าจะมีโอกาสอยู่นั่นแหละ